ตอนนั้นเนี่ย Fastwork ก็ไม่มีช่องทางการหาเงินก็ไม่มีแน็กหาลูกค้ายังไง
ตอนนั้นผมใช้คำว่าผม work hard ผมซุยเลยพี่ ก็คือไล่ทักไล่โพสต์ไล่ทักไล่โพสต์ทักทุกคนมันจะมีทักคนรู้จักกับทักคนแบบตามกลุ่มต่างๆนะพี่คือเมื่อก่อนมันไม่มี Fastwork ก็จริงครับ แต่ว่า มันมีกลุ่ม Facebook หางานฟรีแลนซ์ตอนที่เราไม่มีผลงาน ผมก็ไปโพสต์รับงานฟรีโดนด่า เพราะว่า <laughs> คนในกลุ่มเขาหาเราตัดราคาไงว่าคนที่นี่ไม่รับงานไม่โพสต์งานฟรีกันนะครับอะไรเงี้ยงั้นไม่เป็นไรครับ ผมก็เอาชื่อคนในกลุ่มมาไล่ทักไปเอง ผมมีตรงนี้นะครับมี service นี้นะครับ เมื่อก่อนไม่มีกลยุทธ์เมื่อก่อนทักทุกคนจริงๆ แต่พอเราเริ่มคล่องเราจะมีกลยุทธ์ครับ สมมตินะตัดต่อวิดีโอ สมมติถ้าเกิดผมถนัดตัดแนวนี้ ผมไปไล่หาเพจที่เขาทำคอนเทนต์แนวประมาณนี้ทักไปพี่ผมทำให้ฟรีงานหนึ่งลองดูไหมอะไรเงี้ยถ้าเกิดชอบเดี๋ยวลองผมยื่น offer ให้ ก็จะมีทั้งงานที่เราทำให้แล้วเขาก็หายไปเลย งานที่เราทำให้และยื่น offer ให้แล้วเขาก็ไม่รับก็มีและงานที่เรายื่น offer ให้แล้วเขารับก็มี
ทำไมเราถึงทำฟรีอ่ะเพราะว่าเราไปทำฟรีเนี่ยโอเคเสียแรงครั้งนี้เขาอาจจะจ้างเราต่อแต่เมื่อกี้เราก็เล่าอยู่ว่ามันก็มีคนไม่เล่าต่อแล้วทำไมเราถึงยังทำฟรีอยู่
เราก็แค่ให้เขาลองชิมฝีมือเรา มันคือเรื่องของความเชื่อใจอ่ะเขาต้องเปิดใจให้เรา เราก็ต้องทำให้เขาเปิดใจให้เราอีกอย่างคือในตอนนั้นผมยังเด็กผมต้องการผลงานผมก็เก็บพอร์ตได้เรื่อยๆแค่นั้นเลยก็ทักไปลองเสนอทำงานให้ฟรีแล้วตอนผมเริ่มทำไปเรื่อยๆผมเริ่มเจอท่าที่แบบบางทีเขาไม่รับ offer เรานะพี่ผมเคยใช้วิธีแบบว่าโอเคไม่เป็นไรครับพี่พี่พอมีเพื่อนที่น่าจะแนะนำไหมมันก็ยังพอได้รายชื่อต่อไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับพอเรามีโปรไฟล์เนี้ยเยอะและมีผลลัพธ์เยอะเราก็ไม่ต้องรับงานฟรีแล้ว